กราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผม Kunchai Gamer นะครับวันนี้ผมจะไม่ได้แบบที่ว่า IQ Test นะเป็น EP ที่ 9 นะครับมันจะเป็นไงนั้นอย่าลืมมาติดตามชมกันได้เลยครับ ทุกคนนะเดี๋ยวมาต่อดีกว่านะพอดีเราเห็นว่านะครับด่านนี้มันน่าจะผ่านไปยากพอดีผมไม่มีฝีมือวาดรูปนะครับขออนุญาตนะทุกคนครับเดี๋ยวมาต่อดีกว่าพอดีนะครับด่านที่แล้วนะผมผ่านไม่ได้นะครับโอเคด่านนี้เป็นด่านที่101นะดูเหมือนว่าด่านนี้นะครับเราจะต้องทำอะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นโค้ดนะครับรหัสอะไรสักอย่างนะครับก็2อะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าแปลกๆนะครับทุกคนนะครับทุกคนคิดว่าผมจะผ่านด่านนี้ได้ไหมนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับโอเคทุกคนผมรู้แล้วนะว่าต้องผ่านยังไงนะครับเอาละ3169เอ้ย3196นะครับ
ให้ข้อมูลที่มันถูกหน่อยไอ้นกแก้วไม่ใช่ว่าจะให้มั่วๆแบบนี้ เอาใหม่ไอ้นกแก้วแกลองอ่านดีๆ
โอเคว่าลองใส่ใหม่ดีกว่าทุกคนเพราะว่ารอบที่แล้วเราใส่มั่วนะครับ R4215 ไม่ผ่านนะครับขอตัวช่วยเลยได้ไหมครับ
ก็ได้ไอ้นกแก้วครั้งเดียวนะ
โอเคเราได้โค้ดมาทุกคนเราก็ใส่เลยนะแล้วเราก็ผ่านด่านนี้เรียบร้อยแล้วด่านที่102เป็นไงนะทุกคนโอเคทุกคนนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับด่านนี้ก็จะเป็นด่านนะเนี่ยผมรู้แล้วว่า31แล้วก็นี่9นะครับแล้วก็3196หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับโอเคใส่เลยนะครับ3196แบบนะทุกคนเราใส่แบบเรียบร้อยนะครับมาครับด่าน102ผ่านไปง่ายๆนะครับต่อไปก็ด่านที่103แล้วสินะเอาละทุกคนนะครับต่อไปก็เป็นไงนะครับด่านต่อไปด่านนี้ผมรู้แล้วนะว่าต้องทำยังไงนะครับโอเคเอ้ยแตกโอเคเอ้ยแตกโอเคเอ้ย แตกโอเคเรามาต่อดีกว่าทุกคนนะครับดูเหมือนว่าด่านนี้เราจะต้องผ่านตรงสีดำนะครับซึ่งเหมือนว่ามันจะยากสมควรเลยแหละนะครับถ้าเราออกนอกเส้นน่ะเราก็จะตายนะทุกคนมาโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับโอเคเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยนะครับเร็วเฮ้ยไปโอเค เฮ้ยตายเลยทุกคนเอาใหม่นะทุกคนนะครับดูเหมือนว่ารอบนี้แหละเราต้องใช้ความพยายามสูงเลยโอเคนะครับแล้วก็มีคนทักมานะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยคุยทีหลังนะครับโอเคมานะทุกคนดูเหมือนว่าเราต้องค่อยๆผ่านยังไงอ่ะก็คือมันเป็นแบบด่านซิกแซกนะทุกคนซึ่งเดินไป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 อ้อย โอเคทุกคนนะค่อยๆเดินไปค่อยเดินไปเรียบร้อยนะทุกคนเอาเดี๋ยวค่อยเดิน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 เรียบร้อยกระโดดนะผ่านแล้วนะทุกคนไม่ได้แดกกูหรอกเรียบร้อยครับต่อไปก็ด่านที่104สินะโอเคทุกคนนะต่อไปก็นะเดี๋ยวขออนุญาตเหยียบปุ่มนี้ก่อนปุ่มสีเขียวก็จะพาเราไปที่ด่านต่อไปนะแล้วเราก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว ทุกคนคิดว่าวันนี้เนี่ยผมจะเล่นถึงด่าน110หรือเปล่านะครับพอดีผมจะมีเวลาอัดอีกแป๊บเดียวนะโอเคด่านนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะง่ายๆนะครับให้เราหาสีแบบเข้มไปอ่อนนะครับซึ่งผมมีวิธีนะครับก็คือ
วิธีอะไรเหรอไอ้นกแก้วอย่าบอกนะแกจะกดข้าม
เปล่าสักหน่อยนะครับผมมีวิธีหนึ่ง
รวย
เราทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันดีกว่านะครับ
กูจะเอาปืนไปยิงมึงจริงๆได้นกแก้ว
ก็มาสิพอดีใช้บ้านที่บ้านฉันน่ะพ่อเป็นตำรวจ
ได้จ้า
โอเคนะเราอย่าไปสนใจนะทุกคนเราใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วเราก็ผ่านแล้วนะครับทุกคนต่อไปก็เป็นด่านที่105นะทุกคนนะครับโอเค นะครับต่อไปก็นะครับเป็นยังไงครับด่านต่อไปด่านนี้นะครับก็จะเป็น กับดักอะไรที่อย่างนะซึ่งมันไม่ใช่กับดักทุกคนมันเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องไม้ซึ่งเราต้องหาปุ่มนะครับแล้วเราต้องออกมาให้ได้นะครับ ถ้าที่ผมดูมาเนี่ยนะครับคือเราจะต้องหาปุ่มที่อยู่ในกล่องไม้นะทุกคนสักครู่นะครับโอเค นะครับรู้สึกว่ามันจะอยู่ในกล่องไม้อะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบกล่องสูงๆนะครับแล้วผมบอกเลยนะว่านะครับถ้าใครไม่เซียนจริงออกมาไม่ได้นะครับโอเคเรียบเหยียบเลยละผมติดช่วยด้วย
สมน้ำหน้าไอ้นกแก้วแกทำอะไรไว้อีด่านที่แล้วอยู่ในนั้นไปซะสักประมาณ20 ปี
ฉันไม่ยอมหรอกฉันจะออกไปจากนี่ไปให้ได้ โอ้แย่จริงนะผมออกไปไม่ได้ทำไงดีอะทุกคนกดไลค์คลิปนี้ผมจะออกไปได้นะโอเคทุกคนขอบคุณมากที่กดไลค์นะตอนนี้ผมก็ออกมาได้เรียบร้อยแล้วโอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันดีกว่านะด่านนี้น่ากลัวจริงนะผมเกือบจะแก่ตายในด่านนี้แล้วนะเอาละทุกคนด่านต่อไปนะเป็นด่านอะไรนะด่านนี้เหมือนว่าเราต้องไขปริศนานะแล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันก็คงไม่ใช่6303เหมือนเดิมนะแต่ที่แน่ผมรู้นะว่าคืออะไรนะ6303มานะเดี๋ยวเราใส่ตัวหลักกัน630ไม่ใช่นะทุกคนกดไลค์คลิปนี้เดี๋ยวผมจะรู้คำตอบทันทีนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้คำตอบนะทุกคน3036นะครับโอเคผ่านมาแล้วนะครับโอเคทุกคนนะครับก็ไปด่านต่อไปเลยนะครับด่านที่107นะครับด่านนี้เป็นกำแพงสีเขียวเขาวงกตนะครับซึ่งทุกคนคิดว่านะครับผมคิดว่ามันต้องมีรหัสด้วยแหละนะทุกคนถ้ารหัสเนี่ยนะครับเราไขปริศนาไม่ได้เราก็คงออกมาแน่นอน10นะครับเหมือนเราจะใช้เราบวกเลขกันนะครับผมรู้แล้วว่าตัวเลขคืออะไรนะพอดีผมมีพลังจิตนะครับ
ไอ้นกแก้วกูว่ามึงดูการ์ตูนมากไปจริงว่ะ
แน่ใจนะพอดีฉันรู้ว่าต้องใส่อะไร
แม้ว่ามึงมีพลังจิตไงแค่นี้ยังไม่ผ่านเลย
ครั้งนี้มันแค่หยอกเล่นแต่ผมรู้แหละว่ามันคืออะไรตัวเลขคือ33นะครับซึ่งผมไม่ได้ผ่านโดยการแบบยังไงรู้รหัสหรอกครับผมกดไปประมาณ33ครั้งนะครับ
กูว่ามึงไม่ได้มีพลังจิตแล้วล่ะมึงอะแค่กดไปเรื่อยๆจาก3 ครั้งอะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยเดี๋ยวคราวหน้ากูจะให้มึงกดล้านครั้งคอยดูดิไอ้นกแก้ว
โอเคทุกคนด่านนี้นะให้เราหาอีโมจิที่มันแบบยังไงแตกต่างกันนะครับซึ่งผมรู้แล้วว่ามันต้องหาตรงไหนนะพอดีห้องเนี้ยมันจะยากกว่าห้องที่แล้วอีกนะครับทุกคนผมว่านะมันน่าจะอยู่แถวบริเวณเพดานนะครับขออนุญาตสักครู่นะครับโอเคเหมือนว่านะครับเราจะเห็นเลยแปลกนะทุกคนเห็นว่าอันนี้มันแปลกนะโอเคผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ด่านที่109สินะทุกคนวันนี้จะเล่นถึงด่านที่110นะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยผมจะเล่นถึงด่านที่120นะอันนี้จะเป็นโทรศัพท์นะโทรศัพท์ ทุกคนเราผ่านนะครับทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะโอเคนะครับด่านต่อไปก็เป็นด่านที่110นะครับโอเคทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามถ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย